อ๋อเจอแล้ว
เฮ้ยมึงลงดีไปเทอร์ที่ครั้งแรก
หัวไม่เดียวไม่เดียว
สวยคะแนนแตก
แตก ตัวตายสวยแบ่งกันเล่นสวัสดีครับตอนนี้อยู่เซิร์ฟเวอร์
แตกแตกแตก
Zindy นะครับผมเป็นเซิร์ฟเวอร์แนว Afterlife ยุคเก่านะเออใครที่ชอบเล่นเนี่ยก็สามารถเข้ากลุ่มและเข้ามาโหลดกันได้นะครับผมก็เป็นพวก Dragon เอ อาร์ พวก Demeter นะครับใครที่ชอบเล่นแนวนี้เนี่ยก็สามารถโหลดมาเล่นได้ ในส่วนของสมัครใหม่นะครับแจกตามนี้เลยที่ผมขึ้นรูปให้ดูนะครับเป็นเซต ห้าจุดศูนย์ ยี่สิบ เซตแล้วก็ตัวโจนะครับผมแล้วก็พวก จี ซี พวกดอลลาร์อะไรพวกนี้นะครับส่วนใครที่อยากได้เซตที่โหดกว่านี้นะครับก็สามารถแชร์เจ็ดกลุ่มนะครับได้เป็นเอ่อ เจ็ดจุดศูนย์ นะครับเป็นพวก Dragon นะหรือเป็นอีกเซตหนึ่งแหละผมจำไม่ได้ว่า เจ็ดจุดศูนย์ เนี่ยคืออันไหนนะครับเดี๋ยวก็ลองมาแชร์กลุ่มกันดูนะครับโอเคก็เดี๋ยวเข้าไปดูในคลิปกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ
เอาปืนมาเอาปืนมา
เดี๋ยวรอตรงนี้เดี๋ยว
เอาปืนมาก็บอกพอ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 
รับคน รับควายเข้าตี้หนึ่งคนครับของพี่โง่
สวยเพื่อน
เฮ้ยมาใครจะที่ก่อนไหนครับพี่เอ๋อ
ให้เพื่อนเก็บไปนะ
มีคนจะที่ว่าจะได้มีที่ไหนวะ
ถ้า ถ้าไม่มีใครตี้ก็สองคนก็ไหวครับแค่นั้น
สวนเพื่อนสวน
เออมาเก็บในเซิร์ฟอะ
ฮัลโหลพี่เลไปเล่นเซิร์ฟทีนอริกวันไหนอะ เซิร์ฟที่เราไปเล่นวันนั้นน่ะที่โดนฟอร์แตกอะ
เอ็งนี่เอ็งชอบหนีนะ
ไปไปไปเก็บก่อน
บอกไอ้ที่โกโจเหอะมันเอาของหมดเอาของไหนเล่นน่ะ
เฮ้ ย เดี๋ยวมีเซตเล่นนะครับเก็บไปก่อนนะ
ฝากบอกแอดมินทวิตเตอร์มาแบนกูไม่ไม่มีหลักฐานว่ากูโปร
โอ้ย
กูสาเช่าถึงหัวมาห้าสิบบาทใช้ไหม
ขอเลยขอเลย
ฮะ
อันนี้พูดเยอะไปละ
ไอ้โทนี่ตัวดีเลยไอ้เหี้ยใครแบน
โอเคกูมีหลักฐานละมาเรามีหลักฐานละ
ขี้เกียจฟัง
มันอ่ะ
ครับทุกคนเรามีหลักฐานละเรามีหลักฐานละ
ใครแบนมันเซิร์ฟ
เอาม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 า
เซิร์ฟเจริญอ่ะใครแบนไอ้โทนี่อ่ะ
เดี๋ยวแกล้งแกล้งขึ้นครับ
เห็นเห็นน้องมา
มันก็จะได้ยิงหลังเรา
เอากล่องนี้เหรอเอาไปเถอะน้องมา
ขึ้นมาขึ้นมาไอ้หนู
แม็กยาน้องเอาไปเลย ของนี้ไม่มีราคานะเว้ยตอนนี้มันเล่นแบบนี้เลย
ขึ้นไปเหรอขึ้นไปจริงเหรอเพื่อน
เออแต่เซ็ตได้ยี่สิบเซ็ตเนี่ย
มาขึ้นไปขึ้นไป
โพส
แล้วมี
ไม่กลัว
โพสโพสที่ขอบ
ราคามึงเอาตังค์มา
ไม่หวั่นเว้ย
ปั๊บเลยอ่ะเซ็ตได้ยี่สิบอ่ะ
เพราะกูให้ของไป
มันสามตัว ได้อยู่เนาะ
แต่ไม่โคตรเยอะเลย
เก็บเพื่อนเก็บเพื่อน เราต้องเอาหลังนะ
ไอเดตายกูรอด
ให้เพื่อนเก็บนะครับ
กำลังจะแอคเร็วตายตาย
ขอเพื่อนก็บอกนึงกัน
ไอเดตาย
เพื่อนลองนะไปคนเดียวอ่ะ
ขึ้นไป
ตายนะ แตกสอง นี่น่าจะเป็นเนนะ แล้วสวนตายตัวหนึ่งเนี่ยผมว่าใช่อ่ะ เดี๋ยวต้องเอาเซตลงไปเก็บให้เพื่อนนะ ฟังเซตนี้น่าจะต้องแชร์ได้หรือเปล่านี่ได้เป็น
ไอ้เซิร์ฟนี้มีมีหมดทุกของมาวัดเจอกัน
เจ็ดจุดศูนย์ หรือเปล่า
อื มันสู้ไม่ได้
จุลงดีกว่า ฮึบโอเคเดี๋ยวเราเซตให้เพื่อนนะครับมันจะได้ มันจะได้มีของเล่นกันหมดนะ เอาเพื่อน เก็บไปเพื่อน
เก็บของกันบ้างเด้อเฮียของเตือนมาแล้วเว้ยของ
เลยเลย
ไปไปไป
ของเสื่อยอะไรพี่เลของกาก
ขึ้นกันต่ออย่าไปกลัวสิ่งใด
เก็บของไอ้เลไอ้เนี้ยั
ในตัว <laughs> ตี้คร บ
เป็นน่าจะเป็นตายอ่ะ
เท่าไหร่หาตี้
ครับ
ขอไม่โง่นะ
มาสองตัวครับ
โอ้โหเอาเอาตี้มาแล้วบอก
โอเค
ต้องเอาตี้ใช่ไหม
โอเค เก็บหมดครับเก็บหมด ไม่สนนะครับของใครของใครอ่ะ เก็บหมด
ยิงกับใครวะทำไมกูไม่เห็นวะ เอ้า
มันไม่ขึ้น โอ้มันขึ้นมามันขึ้นมามัน
เอาตัวนี้ก่อนตัวนี้ตายมันจะบอก
แตกหนึ่งเลยแตกหนึ่ง
เอาตัวนี้ก่อนมันจะบอก
ตาย
โอ้ย
ไอ้ชนี่ก็โง่โง่ไอ้เหี้ยมันยิงพวกกู
แตกสองเลยแตกสอง
มึงอัดตัวอย่างเดียวเลยดิ
แต่กูยิงแตกเดี๋ยวเพื่อน
ไอ้ปากบอลจะตาย
โอเคหนีก่อน
ตัวโจ๊กเกอร์จะตาย
ต้องเอาไอ้นี่นะ
ไอ้เพื่อนตีมาตีมาเพื่อนตีมา
ผมมันสามตัวนี่หว่า
ยิงหัวแรกเพื่อน
มาเฮ้ย
ออกแถวแรกกับสี่แถวสองเพื่อน
มา
ไอ้ศิลวัตรมึงทิ้งกูใช่ป่ะแล้วแต่นะแล้วแต่นะ
แล้วก็เลขอะไร
มาตีหมดเลย
แล้วสี่แถวสองเพื่อน
สี่แถวสอง
คนเดียว
เออรับดิ
ต้องรับตี้เพย์บอยหรือบี
ขึ้น
บี เอ เอส
เฮบอยชื่อป่าบอย
โทนี่เลิฟเอกโทนี่ครับรับตี้โทนี่เลิฟเอก
รับตีโทนี่
อ่ะมีทีมงานแล้วมา
แต่รอรอตรงนี้ด่ะ เนไปแล้ว พี่เนหนีเข้าไปแล้ว เหลือไก่น่าจะไม่เข้าหรือเปล่า
ไอเลทีมงานเราเมื่อไหร่วะ ถามว่าเข้าทีมงาน
แต่เราสองคนก็พอ
ไหวไหว เลมือที่สามเลย
ไอ้ที่กูเอาไหนค่ะ
โอ้
มีสี่คนมีคนเดียวอ่ะ
โห โอ้
เดี๋ยวเอาของให้
ทีนี้
ไม่
เพื่อนดีกว่า
สองคนอ่ะ
ดีไม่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 ดี
ผมว่าไม่น่าไหวป่ะ
ทีนี้สองคนกับเลน้องรักอ่ะ
ไอ้ที่กูขึ้นไอ้ที่กูขึ้นฟังฟังฟัง
หาที่เพิ่มหน่อยก็ได้มั้งเพย์บอย
เพื่อนอยู่ไหนเพื่อน เทเทเท
ไหนต้นไหนเก่าวะฮะ
เอ อผมตีไปหมดแล้วเพื่อน
ต้นไหนชื่อเลยบัสสุดออกมาหน่อย
มาดิ
เฮ้ย
กูมาเฮียก็ไม่กล้าขึ้นกัน จ่อ
อันนี้ตีกูนี่เพื่อนกูสมัยอยู่ไฮสคูลเนี่ย
เราเรามือที่สามดีกว่ามือที่สาม
กูดิก็ทวิน
ครับ
เอ้าไหนบอกอยู่ประมาณ
เราวิ่งมดยังไวอ่ะ
เฮียมีเมียมาตาย
ของนี้ก็ตายดิ
ฮะ
ฮะไม่ตาย ย่อไหมย่อไหมย่อไหม
ไอ้เพื่อนมันอยู่กับกูเพื่อน
ไม่ย่อหรอ
เอาดิก็เอาดิอะไรอ่ะ
เฮ้ย
เอา
ต้อง
มึงจับ
ไอ้เหี้ย
ต้องตีไป
มึง
มืดไอ้เหี้ยกูมืด
จับ
โอเคตีไปตีไปแล้วก็บวกเลยหวังว่าเพื่อนจะรับตีนะ
อันนี้อ่ะนี่หนี
ไม่รับว่ะไม่เป็นไรเราเราค่อยอย่าเพิ่งยิงเพื่อนอย่าเพิ่งยิง
ไม่หนีไอ้เหี้ยแล้วเยอะที่หาย
ไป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  อ้อมหลังด้วยอ้อมหลังด้วย
เพื่อนหลังเข้าหลังหลังหลังเข้าสองตัวเพื่อนหลังเข้า
โอ้ยเหี้ยมันเห็นนะสัตว์
จัดดีจัดดีจัดดี
โอ้เหลือสี่
ตายหนึ่ง ลงผมจะขอทางนี้
ไหวชิว ไหวชิวแน่ถ้าอย่างเงี้ย แตกไปหนึ่งมาดิ แตกสองมาดิ ไอ้เนี่ยลายสาม
กูกูมาได้ป่ะ
ลายสามชัวร์
เฮ้ยแล้วทำไมเพื่อนมึงไลฟ์มากันโดนเลยเนี้ย
เป็นไงลายที่สาม พวกเยอะของจริงครับ ลายที่สี่ ลายที่สี่โอ้โห
หาตีครับหาตี
มาดิ
หาตีครับพร้อมวัดสุด
เยสหาตี้พร้อมวัดสุด สั้น
วัดสุดนี่ไว้คนตาบอดป่ะพี่เล
เอา
หาตีครับพร้อมวัดสุด
ขอของคืนแล้วกัน บอกเลย มาเยอะกับเยอะนะครับแต่ว่าผมอะคุณภาพเขาไม่คุณภาพ ก็ไหวครับอย่างนี้ขอปรับเวลาก่อนละกัน
อะไรนี่หาที่หรอครับ
ปรับได้ เฮียภาษาไทย ครับ ปรับไม่ได้ปรับตั้งนาน
อ่ากูได้สองพันละรอดิ
มาดิ แต่ง่ายอย่างงี้
หาตีครับ
ขึ้นดีกว่าเพื่อน อย่าไปอยู่ให้โลกตาเลย
เฮ้ยมันแคมป์แล้วเพื่อน
ไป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 
สบายชิววะพวกกูชิววะพวก
พี่ พี่เลครับเมื่อไหร่ซูเปอร์จะหุบปากอ่ะ
เอา
ไม่มันเลมาหนึ่งผมดีกว่ามา
งานนี้ดากอนมาแล้ว
มึงสู้กูได้เหรอ
อ้าวรอดูเอ้ยทุกคนอย่าอย่ายุ่งดิเฮ้ยคนรุ่นใหญ่อย่ายุ่งกันนะรอดูเลย
ใช้อะไรวะเนี่ยอ๋อนี่ไม่ใช้ มึงรุ่นใหญ่ใช่ปะ
เอ้ยกูยิงพี่
มึงรุ่นใหญ่กูไม่ให้
เคลียร์ลูกเคลียร์
ก็
หนึ่งหนึ่งหรอก
ลูกน้องดิ
หนึ่งพี่ บนบน
ไม่ให้หนึ่งแน่นอนอ่ะ
เอาเลยปะเอาเลยปะ
เฮ้ยมีคนขึ้นมา
โอ้ มันโมติโอ้ เนิร์ด
ตายแน่มึง
มีใครสนใจดิมิเทอร์ไหมพี่ผมมีเซตหนึ่งผมขอแนะนำ
เอฟพี
ขอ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 
โดนไปหมด ครับ หายไปแล้วหายไปไหนวะ
ใครสนใจดิมิเทอร์ก็ตีสโมเลยแล้วกันผมไปแจกละ
พี่เติ้ลเลย
เออซีสโมอ๋อนี่คือเติ้ล
พี่เติ้ลเล่นด้วยดิพี่เติ้ล
มาดีมาดีเลยมารอเก็บของเลยน้อง
เหรอ นึกว่าไอ้นี่
โอเคพี่เดี๋ยวผมผมไปลบลงไปลบปาก
นึกว่าเน
เจเจโซนทีโมเลยมาเลยมาเลยไปทีโม
อุ้ยซีโมแล้วว่ะโอเคเดี๋ยวเราตาม ไปนะครับตอนนี้เอาดิมิเทอร์ลงมานะหวังว่าจะไหวนะ มาต้องหาตี้คนนะครับ
นัวเลยฝ่าพวกฝ่าพวกมันจะมา
ตีมาดิตีมาดิตีมาดิ
ต้องนัว ผมว่าขึ้นตึกอะกำลังกำลังดีนะ
ไอ้เลี้ย
ไปไปดิมิเทอร์ก็ไม่ได้ถึกขนาดนั้นนะครับ
เล่นนัวเลยเพราะว่าฝ่าพวกเคียนั่นจะมาพอพอพวกเคียนั่นมาก็จะตีกันแหละ
ไปไปนัวก็นัวนัวก็นัว
มันมันตีดิสกันมาหมดแล้วนะมันมากันแล้ว
อ๋อเหรอ
เฮ้ยป่าบอยาป่าบอย
ตีมาดิตีมาดิเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อ
เนี่ยเราบอกเราจะเป็นเพื่อนกันตลอดไปไม่ใช่หรอ
มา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 เพื่อนกันเพื่อนกัน รับตี้รับตี้เออ
เฮ้ยบ้างมีมีคนเอาทนายมาทนายมา
แม่กันตลอดไปจะกลับ
โอ้โหเสียงโคตรหลอนไอ้เหี้ย
ตีมาดิตีมาดิหาตีหาตีเลย
ขอดูก่อนนะปืนตรงไหม
เฮ้ยป่าบอยมาเอาเซ็ตมาจากไหนวะเนี่ยไม่ได้เล่นตัวพันทีแล้ว
ปืนตรงนะครับ
ไม่
ป๋า
ไม่
แต่ตอนนี้
ป๋า
เล่นตัวนม
ผมไม่เห็นตึกเลยนะ
ป๋าป๋าตีมาป๋า
ไม่เล่นตัวนมโตวะตัวละ
ไหนวะ
ป๋าบอยป๋าบอยตีมาดิ
สามพันอีกตัวตัวยังตัวยังกาก
โอเค น่าน่าจะอยู่ข้างบนนะดิมิเทอร์ ให้เลนำนะครับ
เฮ้ยกูเพื่อนไอ้เหี้ย
เลนำเพื่อน อยู่ข้างบนชัวร์ดิมิเทอร์ เสียงตีนหน่อยปะ เม็ดเดียว มาซ้ายสวย
ดัก
อ้าวไม่มีละ เข้าหัว โอ้โหอยู่อย่างนี้ก็ชิวดิ มีเพื่อนโคบอีก ไม่มีทางตายอ่ะ
ใครอยากเป็นเศรษฐี
นั่นแหละ
ขอตังค์หน่อยสิขอตังค์หน่อยสิ
ใครอยากมีรถทัวร์
น่าจะผมหนึ่งตัวหรือ
ชนะ
เอาขอรถหน่อยดีรอถ้าอะไรอ่ะ
ตายหรือเปล่าไม่แน่ใจ ดากอน
ไอเล่
ใครอยากเป็นเจ้าสัว
ชนะสิชนะสิ
ใครอยากเป็นว่าใครอยากเป็น
อะไร
เข้ามาบานหมด
เฮ้ยอะไร
ใครอยากเป็นเศรษฐี
เขามาจากไหนวะ
ชนะสิ
ใครอยากมีรถทัวร์
<laughs>
ใครว่าไอเลฟันเหลือง
เอาไอ้นั่นไปไหนอ่ะ
ชนะสิชนะสิ
ใครอยากเป็นเจ้าสัว
โอ้ย
สองตัวเล่นแม่งไม่เล่นไอ้เหี้ย
ไม่อยากรู้จริงๆว่าขึ้นจะลืมไอ้ที่ไอ้
เฮ้ยพันกิผมเห็นละ
เฮ้ย
ควายตัวตัวคือไม่
ไปกูนะ
เฮ้ยแต่ไม่ใช่
ช่วยกูหน่อยดิ ช่วยกูหน่อยช่วยกูหน่อย
ไปกูนะไม่ไปกูกูของอะไร
เอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยวน้องตัวเล็กตัวเล็ก
ไหนวะ
ตาย
ไปกูของอะไร
ขึ้นไป
เจ็บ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 สองยิงก่อนยิงก่อนยิงก่อนเจ็บ
คนก่อนอ่ะ เฮ้ยระวังนะเพื่อนสไนดักหัว
ขวาขวาข้างล่างเยอะกว่า
ยิงก่อนเจ็บ
เข้าหัว
ขึ้นมาขึ้นมาน้องขึ้นมาขึ้นมา
ไม่มืดอ่ะ
ครับผม
มึงต้องกลัวน้องทำไม
เฮ้ยเออนี่นี่พี่
เฮ้ยเฮ้ยที่สองพันเหรอทำไมอ่ะ
ไหนสองพันวะสองพันด้วยเหรอ
เฮ้ยหยุดยิงก่อนดิ
ไหนสองพันวะ
ฮัลโหลพี่เลออกมารถตีผมเปล่า
ไม่เอาไม่เอา
ขึ้นบนแล้วเพื่อน
ไอ้เหี้ยนี่พูดปากแซ่บเกินไปละ
ข้างบนแล้ว
ไม่ค่อยชอบหน้าแม่งแล้วว่ะ
ไม่ไหวแล้วสัตว์ปาก
อุ้ย
หมายถึงไอ้เลใช่ป่ะพี่
มาดิ
ไม่ถึงมันใช่ไหม
โอ้เซิร์ฟแม่งตั้งโลก็ไม่ติด
เฮ้ยเข้าหัว
เฮ้ยเฮ้ยป่าบอยป่า
เอฟเจ็ด
ไม่ตายวะ
บอยตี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 หน่อยตีพิเติ้ลหน่อยตีป่าบอยป่าบอย
สิบปีสิบปี
นี่ไง
เฮ้ยอะไรมาว่ะ
โอ้ป๋า
แต่
ป่าบอยป่าบอย
ไม่ตีครับไม่ตีครับ
ป่าบอยหน้าผมป่าบอยสามตัวป่าบอยป่า
ไปไหนจะไปไหนไอ้สัส
ไม่ตีนะ
บอยสองตัวหน้าผม
ไหน
ป่าบอย
หน้ากูหน้ากูมาดิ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 
เออได้ได้
ป่าบอยตี
โดดมาโดดมาตาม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 มา
ไม่เอาเขามาทำคลิปผมไม่ตี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูเอ้ยที่
ตามมาตามมาตามมา
โอ้ ไหนวะ
เฮ้ยพี่เติ้ลรับตี
นี่แล้ว
รับตีป่าบอยก็ที
ไม่ลำ
เฮ้ยเฮ้ยป่าบอยพี่ไปป่าบอย
มาตีตีเดี๋ยวเขาทำคลิปแบบไอ้นี่นะ
เอาเอา
ป่าบอยกูไม่ทำงานเลยเว้ย
เผื่อเขาทำคลิปยากนะผมก็ต้องช่วยนะ
ได้เรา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 ได้
โอ้ยยิงแม่ง
ไปป๋าไป
พี่เติ้ลพี่เติ้ลตั้งชื่อคลิปว่าไงอะ
เดี๋ยวเราไปช่วยเดี๋ยวครับ งานนี้มันจัดผมบอกเลย เฮ้ยยิงไม่โดน โอเค ไอ้ที่ยิงไม่โดนแต่หัวไม่ได้ตายโอ้โหแล้วเซตยังถึกบอกเลยมันจัด เหมือนจะมีดิมิเทอร์แถวนู้นนะครับวิ่งเลย อ๋อเต้นเล่นดิมิเทอร์
มาแล้วพี่ใครใครทำพี่เติ้ลเดี๋ยวผมมาแล้ว
โอเค ไป
ใช่ใช่ใช่เรารวบมันได้เนาะแต่ของเราหมดเลย
โอ้โห ชิวเลยอย่างงี้
หมดไง
พวกเอกมั้งใช่ปะ
นานๆนานๆทีเขาจะฟุกนะ
วิ่งก่อนแล้วกัน ไปวิ่งวิ่งวิ่ง
ไอ้ ดีมิเทอร์มาหาพี่แล้วมันหัวตัวตายเว้ยเดี๋ยวพี่ยิงให้เองรอเก็บนะเลยมันมันมีปืนรอเก็บ
หัวตัวเหรอ ช่วยยิงครับไม่ต้องห่วง
ซื้อซื้อได้ซื้อละรอที่สอง
มันอยู่ตึกใหญ่อ่ะ มาเก็บก่อนชั้นแรกเว้ย
พี่พี่ปล่อยปล่อยผมไปได้ไหมล่ะพี่
มันอยู่ไหนวะ
ป่าบอยนะป่าบอย
อ่าอยู่ไหนอยู่ไหน
ชั้นแรกตึกใหญ่
เออชั้นแรกชั้นแรกคุณยายเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ก็วิ่งมาดิวิ่งมาดิ ไหนวะชั้นแรกตึกใหญ่
ทำไว้หน่อยทำไว้หน่อย
เป็นอะไรวะป่า
ผาบอยอ๋อชื่อกูนี่หว่าลืม
เลยมาเลยมาเลยมา
ตอนแรกนะงงๆอยู่เอ้า ไอ้นี่หาย
ป่าโดดป่าโดดโดดไหมโดดไหม
ซื้อน้ำวิ่งอย่างที่
ไอ้เนี่ยผมก็ต้องโอ้ซื้อกล้องก่อน ซื้อกล้องก่อนครับ หาดิเพื่อน ไหนตรงไหนตรงไหน
ชั้นสอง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 
มีใครจะจี้ไหมใครจะจี้กดแมกกาพริบใครจะ
เป็นไรเป็นไร
ดีมิเทอร์ดีมิเทอร์ดีมิเทอร์
จี้กดแมกกาพริบ
ชั้นสองนะ
มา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 
มาเลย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 
ป่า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 หนึ่งสองสามป่า
ชั้นสองชั้นสองเร็วเร็ว
ป่าป่าตรงหน้าเราเลยป่าป่าหน้าเราเห็นไหม
อ๋อเจอแล้ว
เฮ้ยมีลมดีเทอร์ที่ชั้นแรก
หัวไม่เดียวไม่เดียว
สวยชนะแตก
แตก
สวยสวยดีมิเทอร์แตก
โอเค
เฮ้ยชนะอยู่นี่เฮ้ย เอาเอาเอาชนะก่อนนะ
ดูก่อนครับ เดี๋ยวต้องขี้นะ
ชั้นไหนวะอะไร
เพื่อนมาเล่นมาเล่นมาเล่นเก็บเก็บเก็บ
พอ
เราได้แล้วไม่ใช่หรอมีตัวเดียว
ข้างบนหัวเราสามตัว
ไม่ไม่ถึงดีมิเทอร์อะอยู่ไหนอะ
ไปไป ดีเทอร์แตกครับ
ยังไงก็หมดแล้ว
ไปโอ้ยตีคุณภาพไปเลย ไปไปก็ประมาณนี้ครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้นะก็เอ้ยเอ้ยดิมิเทอร์ขอขอดิมิเทอร์บ้านแดงบ้านแดง
โอ้โหวิ่งโอ้เสียใจสองคนอีก
ไปวิ่ง วิ่งวิ่งวิ่ง ขอสักเซตด้วยกันนะ ไปได้ชัวร์ เดี๋ยวอาจจะโดนสวนตายนะ เอาหัวเข้ากระบาล ตัวตายสวยแบ่งกันเล่นแบ่งกันเล่นแบ่งกันเล่น
แตกแตกแตก แตกไปแตกไป
โอเคนะครับประมาณนี้นะสำหรับเซิร์ฟเวอร์แนวนี้นะครับก็ใครที่ชอบ ฝากกดติดตามฝากกดไลค์นะครับแล้วเจอกันคลิปไลค์ต่อไปนะ
มันเก็บเล่นนี่เก็บเล่น
ยิงยิงเพื่อนจะยิง
จุดจุดจุดน้ำวิ่งจุดน้ำวิ่งก่อน
โอเค ประมาณนี้สำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับ ก็บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย